กฎหมายง่ายจัง แค่ฟังก็เข้าใจ โดยสำนักงานกิจการยุติธรรม
ตอนลุงไม่เข้าใจ ทำไมแก้ผ้าในบ้านไม่ได้ละหนู
โอ้ยลุงคะลุงจะมาถอดเสื้อผ้าเดินไปเดินมาแบบนี้ได้ยังไง เห็นแล้วอุจจาตา มันเดือดร้อนชาวบ้านนะ ระวังโดนแจ้งตำรวจนะคะ
อยากแจ้งก็แจ้งไปสิ นี่มังบังอ้ว อ้วจะทำอะไรมังก็สิทธิ์ของอ้ว ไม่อยากเห็นก็ปิดตาไปสิ
บ้านของเราจะทำอะไรก็ได้ คิดแบบนี้ก็ถูกแต่ยังถูกไม่หมดนะครับ ถ้าจะแก้ผ้าและเดินโทงเทง โดยไม่มีอะไรมาปิดบังแบบนี้ ตามกฎหมายถือว่าเป็นการกระทำอันควรขายหน้าต่อธารกำนัลซึ่งก็คือการทำเรื่องอนาจารในที่ชุมชน หรือที่มีคนจำนวนมากนะครับ ถึงเราจะเดินแก้ผ้าในบ้านตัวเอง แต่ถ้าเปิดผ้าม่านอ้าซ่า หรือเปิดเผยให้คนอื่นเห็นเรือนร่าง ก็เข้าข่ายความผิดครับ และถ้าเจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นคนมาเห็น ก็ไม่จำเป็นต้องมีคนมาแจ้งความก็ได้ ตำรวจสามารถเข้าจับกุมได้ทันที โดนจับแล้วก็โดนปรับได้ถึง 5,000 บาทเลย แต่ถ้าจะดีเพื่อนบ้านพูดคุยบอกกล่าวกันก่อนจะดีกว่านะครับ
ไอ้ยา ขอโทษขอโทษอ่ะอ้วจะไปใส่เสื้อผ้าเหลียวนี่แหละหนูยูพา
หากสงสัยเรื่องกฎหมาย หรือได้รับความไม่เป็นธรรม ติดต่อสำนักงานยุติธรรมจังหวัดทั่วประเทศ หรือโทรสายด่วนยุติธรรม 1111 กด 77 นะ <laughs> จะบอกให้